ถล่มยับ ลุ้นมาทั้งเรื่อง แต่อวสานพลิกล็อก ย้อนดูสิละครตอนจบ พระนางไม่ได้คู่กัน ทำคนดูผิดหวัง ไม่เป็นไปตามคาดรักในรอยแค้น เรื่องราวความรักของสองหนุ่มสาว พัสยศและอ่อนที่ตอนจบของเรื่องได้สร้างความฮือฮาปนเศร้าให้กับใครหลายๆคน เพราะในตอนจบทั้งคู่ไม่ได้สมหวัง แถมในวินาทีสุดท้ายของชีวิต เพียงแค่เอื้อมมือไปคว้ามือของอ่อน หญิงผู้เป็นที่รัก พัสยศยังไม่มีโอกาสได้ทำเลย การจากไปของพัสยศทำให้อ่อนเสียใจมาก เธอจึงตัดสินใจจากลาจากโลกใบนี้ไป ถึงแม้พวกเขาทั้งสองจะจากไป แต่ความรักของพวกเขาก็ยังตราตรึงอยู่ในใจของเราเสมอ และหวังว่าพวกเขาจะไปเจอกันในที่ไหนสักที่หนึ่ง กุหลาบเกราะเพชร ใครว่าหุ่นยนต์ไม่มีหัวใจกัน เรื่องราวความรักของสองหนุ่มสาวอย่างเตชิต กัญญาวี จากคนรักแปลเปลี่ยนมาเป็นศัตรู ทำให้เขาและเธอต้องเลือกทางเดินให้กับตัวเอง แต่ที่แน่ๆงานนี้หลายคนเชียร์ให้จบแบบนี้ แบบที่พระนางไม่ได้รักกัน เพราะการจากไปของกัญญาวีนั้น มันเป็นทางเลือกและเป็นตัวเลือกให้กับเตชิตว่าในที่สุดแล้วเขาจะอยู่กับปัจจุบันหรือยึดติดกับอดีตกันแน่ทรายสีเพลิงจะแย่งชิงกันไปทำไม เมื่อสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครสมหวังสักคน สำหรับทรายสีเพลิงที่ตอนจบพี่บีและทรายไม่ได้คู่กัน แต่ก็ไม่ใช่ความตายที่พรากเขาจากกัน แต่ก็เป็นความไม่ยอมคน ความมีทิฐิและความอีโก้ของทรายเอง ที่ทำให้ทุกอย่างต้องพังลง เพราะการตายของลูกศรทำให้คนที่มีชีวิตอยู่ต้อง แต่เรื่องนี้ก็ทำให้ทรายได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเพื่อรอดอกจำปีดอกใหม่จากพี่บีชายที่เธอรักหมดหัวใจ พาตุคาตเมื่อมิตรภาพของเพื่อนรักถูกแปลเปลี่ยนมาเป็นความบากหมาง งานนี้เลยทำให้มีคนหนึ่งต้องอยู่ และอีกคนหนึ่งต้องไป ทำให้หลายคนตามลุ้นกันจนมาถึงตอนจบของเรื่องนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนจบของเรื่องนี้เป็นความเศร้าของใครหลายคนสำหรับการจากไปของรวิทย์ชายผู้ที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อคนที่รักและคนในครอบครัวถึงแม้ว่าต้องตาย แต่ใจของเขาก็ยังรักน้องรักแม่และผู้หญิงอันเป็นที่รักไม่มีเปลี่ยนแปลง